สวัสดีค่ะอานุ้ยค่ะนะคะวันนี้นะคะก็อยากจะมา แชร์นะคะ เกี่ยวกับผลลัพธ์ของการทำออนไลน์ค่ะเรามีผลลัพธ์เราต้องคุยให้ฟังค่ะหลังจากที่เจอกันนะคะมาประมาณ2เดือนนี้นะจะเห็นว่าอานุ้ยเนี่ยโพสต์ทุกอย่างลงไปทาง YouTube ทาง Facebook ทาง LINE ทางไทม์ไลน์มากมายนะคะก็เก่งไงคะนะคะช่วงแรกถ้าย้อนไป2เดือนที่แล้วค่ะโอ้โหอีเมลก็ไม่มีเป็นของตัวเองใช้เวลาสมัครอีเมลเองค่ะใช้เวลาทั้งวันค่ะ1วันไม่ได้อะไรได้อีเมลเป็นของตัวเองก็ดีใจแล้วนะแล้วก็บอกว่าต้องทำไงต่ออ้าววันรุ่งขึ้นก็ค่อยๆมาเรียนนะคะเขาก็สอนทุกอย่างค่ะสอนเป็นกลุ่มย่อยค่ะไม่ใช่กลุ่มใหญ่และดูเป็นตัวต่อตัวจับมือกันทำกันไปเลยนะคะเพราะว่าใครก็สอนเราไม่ได้หรอกเพราะเราพูดไปคำนะคะกับคุณอธิวัฒน์นะคะโค้ชแม็กที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆพูดไปคำท้าทายเขาบอกว่าถ้าสอนอาเป็นนะคนทั้งโลกเป็นหมดเลยนะคะเพราะว่าหัวไม่รับจริงๆคิดว่ามันไม่ใช่เราแล้วแต่ก็เอานะสู้กันสักตั้งหนึ่งนะคะเพราะดูแล้วเราจะอายุมากสุดในกลุ่มในทีมเลยนะในทีมนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยๆทำค่ะเขาให้การบ้านอะไรมาทำมันอยู่ที่การทำงานต่อเนื่องด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรียนแล้วได้หมดคุณก็ต้องทำการบ้านค่ะ เมื่อทำการบ้านทำต่อเนื่องเดือนแรกเห็นผลลัพธ์ประปรายค่ะ นะคะมีออเดอร์ค่ะดิฉันได้ออเดอร์มารายแรกไม่รู้จักกันเลยได้เกี่ยวกับนูติก้านะคะเป็นสุขภาพนะคะองค์รวมแล้วก็เดียค่ะ เกี่ยวกับกระดูก ได้มาค่ะส่งไปเรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยอะไรงงงงงเหมือนกันนะคะกำไรก็ได้กันไปเพราะว่าเขาไม่สมัครนะคะเราก็ไม่ได้ขายในราคาตัวแทนอยู่แล้วถ้าเกิดมีกติกานะคะใครสนใจเป็นตัวแทนก็ได้ราคาถูกอยู่แล้วค่ะค่ะแล้วจากนั้นเดือนที่2ค่ะทำส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะพอเดือนที่2นะคะดิฉันก็ได้ผลลัพธ์มากๆเลยค่ะมหัศจรรย์ค่ะไม่เป็นไปไม่ได้ฉันบอกเป็นไปไม่ได้นะมายอดวันเดียวค่ะเกือบหมื่น ไม่รู้จักค่ะคนนั้น2กล่องคนนี้4กล่องคนนั้น6กล่องขายบำรุงสมองไปขายนูติก้าไปขายไฟโตวี่ไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ไปส่งอุดรส่งพิษณุโลกส่งนครศรีธรรมราชส่งนครปฐมค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรงงอีกเหมือนกันนะพอเมื่อวานค่ะเมื่อวานผลจากออนไลน์มันต่อเนื่องมาออฟไลน์ใครสนใจทำธุรกิจเราก็ไปคุยได้ใครสนใจมาคุยตัวต่อตัวเราก็ไม่ได้ขายแต่ออนไลน์นะคะแต่เราไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องนั่งเฝ้าร้านไม่ต้องจ่ายค่าเช่านี่อยู่บ้านนี่ก็อยู่บ้านค่ะเตรียมพร้อมทำงาน เพราะฉะนั้นออฟไลน์มาสั่งค่ะสั่งไป 15,000 กว่าบาทคนเดียวค่ะแล้วก็คนอื่นๆอีกคนละกล่อง2กล่องดิฉันก็ไปซื้อของที่บริษัทเมื่อวานนะคะรับของไปเรียบร้อยโอ้มีความสุขเห็นไหมคะทำงานง่ายๆสบายๆแล้วดิฉันก็พาทีมคนที่อายุ60กว่า70เขาเลยตั้งกลุ่มให้ดิฉันว่ากลุ่มทีม slow life นะคะ slow life แต่ทำได้ซึ่งตอนแรกคิดว่าไกลเกินตัวแต่ตอนนี้ทำได้แล้วนะคะใครสนใจที่จะมาทำงานกับทีมเราค่ะสนุกสนานค่ะนะคะจับมือกันไปได้เงินไปแล้วก็มีเพื่อนเรามีเพื่อนแต่อายุ15จนถึง70กว่าตอนนี้เห็นไหมคะชีวิตไม่เหงาหงอยเศร้าสร้อยอีกต่อไปมีรายได้แล้วเดือนนี้ดิฉันขึ้นบรอนซ์เรียบร้อยด้วยการทำออนไลน์ซะส่วนใหญ่ค่ะนะคะบรอนซ์นี่ต้องมียอดจังหมื่น 15,000ทำไมทำได้ล่ะนะคะรายได้ก็ไม่ต้องพูดถึงหลักหมื่นค่ะงั้นขั้นต่ำเราก็การันตีหลักหมื่นอยู่แล้วใครสนใจติดต่อมานะคะแล้วเจอกันค่ะ